เปลี่ยน costume เสื้อเบอร์ เสื้อเบอร์ เจ้าเฟลิก อ๋อ เจ้าเฟลิก คุณย่า ดึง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  ง่วงนอนแล้วเนี่ย จริงวันนี้ไม่ได้นอนเลย แบ็กซาลาตัวที่ 3 นะครับผม มาดูเอเก้ มาดูเอเก้ แล้วก็แบ็กซาลาตัวที่ 4 นะครับผม มันเยอะฟาร์มสบาย ยากมันยากทุกอย่างแหละ รายชื่อของกิจกรรม แว้น วันที่ 25 ที่เอสโพบัสนะครับผม ก็ พอพี่วัดกล้าครับเลยแตกพอดีเราอะ เรามาเรียกพี่ครับพี่ครับได้ไง เราอะไม่ได้ สนามรบไม่มีคำว่าพี่ครับ สวัสดีคนดูนะครับ ขอบอทสักจึกหนึ่ง ไม่ได้กดอ๋อ เฮ้ย ดึงดึงดึง ชั่วชั่ว อันนะคุณวิเชษนะครับผม ผ่านมาครึ่งทางแล้วเว้ย มาครับผม100 บาทคนต่อไป ร้อยโดนเค หรือสุงิไอเคสึงิสิอะไรสักอย่างอะได้แตกได้ไงวะเทมมันไม่น่า damage จะแรงขนาดนั้นเลยวะ ไอเกียร์ของ200นะยกอะไร ยกแล้วคุณบูมนะครับผมคุณบูม super power นะครับ super power คุณบูม super power นะครับผม ของที่ละสี่ไอ70,000 90,000ครับผมก็ เดี๋ยวทักทายก่อน สวัสดีครับ ทุกคน เที่ยววันนี้น่าจะ หมดวันนี้หมด วันนี้หมดว่ะหมดไอเทลกลับไปที่เดิม เอ้ยเทเลกลับไปที่เดิมไม่เหี้ยคุ้มว่ะ <laughs> ไป อนุกูลนะครับผม เฮ้ยเกือบถึงคุณนี่เลย คุณนะเนี่ยคุณอะไรเนี่ย คุณชิชาพรเนี่ยคุณปุ้ยอ่ะเมื่อกี้ยังมาว่าผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายครับผม เราทำแบบนี้ไม่ได้ทีมงานเราต้องเก็บรายชื่อดีหน่อย น่าจะแค้นเมื่อวานนะครับผมที่ทางฝั่งนาเทลเขาข่มไว้ วันนี้ติดกลิ่นน่าจะมาแบบ เรียกพวกมาตึงเลยครับผม2ตี้นะวันนี้ นาเทล2ตี้นะวันนี้2ตี้แบบนี้ ต้องร้องเรียบร้อยฮะเลย100 บาทคนที่4นะครับผม อะไรวะเนื่องจากสิ้นสุด ผิดปกติคืออย่างามกิจประกบ ตรงนี้ว่าไงตรงนี้มีเคคึสงูซุงิ พ่อปู่ยกตลปัดนะครับผม แตกไปแล้วครับผมเคคึสซุงิ คุณกิตตินะครับผม100 บาทครับโอ้ยเฮียได้สัก100นี่กลัว กูจะหมุนเองยังไม่เคยได้สัก100เลยเฮ้ย ไม่มาเลยวะ นะครับ แบกสลาตัวที่3ไปครับ เหลือก็ไปคุยกันเอาเองนะครับผมทีมงานส่งให้รายชื่อมาเท่านี้ <laughs> ผมก็เอาผมออกไปทางไม่เข้าใจผมก็ออกผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วของวัน นะครับจบ กิจกรรม มันก็พูดยากว่ะทีมงานเขาตัดสินใจมาแล้ว แต่เมื่อวานก็ กิจกรรมเสาร์ด้วยครับพี่จานก็ได้ด้วยอ่ะ <laughs> ยังไม่ตามเลยคุณสุปกรณ์ ยังไม่ได้หามาเลยนะ ครับ แบกสลาตัวที่3ไปครับ เอาตัวปุ๋ยไปด้วยครับ วันนี้ก็ลุ้นรับรางวัล อ้าว เจ้าขางเฉย อะไรวะ ครับ ในเพจเลยโทรนี่มีอะไรคืบหน้าไหม ก็ไม่มีนะ ก็ดีนะ เอาตีสองมาแซนด์วิชนะครับผม พอมาแล้วลูกหวดกูว่ามึงหลอนเคกุสึแตกโดยแม่ชีโยกีครับ แตกไปแล้วครับสองตัวจังหวะนี้ นี่เป็นของ200เลยเฮ้ยมึงของ200เลยนะเฮ้ย ทางไม่ทาง98ก็มาแล้วครับนี่ใครมา ใครมาใครมา อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กูคิดว่ามาทางนี้ น่าจะมาทาง ไอ้อย่างปันทรงปันสุกก็ไม่เคยได้นะไม่เห็นได้นะปันทรงปันสุก ใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เฮ้ยเจอคาเตะคุณสตอมชาโดว์ผมวะ แป๊บนึงกันเดี๋ยวผมไป ลงชั้น3แป๊บเดี๋ยวผมพากรรมมาให้เล่น นะครับแล้วก็มีของรางวัลมีเงินรางวัลมาแจก ผู้ที่เข้าร่วมนะครับผมหรือเข้ามาเล่นกิจกรรมกันนะก็ ใครที่จะร่วมเล่นมาร่วมกิจกรรมก็ จะไปหาแม่มันวะปุ๋ยเอาไปดิ จะไปหาแม่มันวะ แม่มาแล้ว โอเคก็ประมาณนี้แหละ ไปครับโอเคครับงั้นก็ขอตัวก่อนละกันขอบคุณทางไหนสักทางหนึ่งนะ ตอนนี้เห็นชื่อคุณฟาทารา ชนอะไรสักอย่าง <coughs> ให้ดูผลบอลนี่ ผลบอล มีแดดแมดด็อกมีเดททอยเยอร์นะครับผม มีบูเลเบิลมีแม่ชีโยกนะครับผม อันนี้แตกครับแตกโดนครับโดนไนเทลล่วงกันหมดแล้ว เออดีโอเครู้เรื่องจัดจอขาวไปเลยว่ะ ไวย ผมไปบอดแล้วว่ะ สงสัยไม่ได้จับหรอกวันเนี้ยผมเข้าตัวพักอ่ะ สวัสดีคนดูนะครับ มีสายฟ้าด้วยเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้อะไรวะ เพิ่งเคยเห็น ทีมงานเขาจะส่งมาตอนไหนวะ โอ้จบเลย ป่วยเลยอ่ะเมื่อกี้ <laughs> อะไรอ่ะหลุดเหรอ หลุดหรือยังไง กรรมการให้ มาเลยคุณติกิจถ้าดู stream ผมอยู่นี่มา เดี๋ยวให้จัดตี้มาเลยเดี๋ยวรายชื่อนี่มาเลย มาเลย หมด บับ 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 ไม่ได้เนี่ย ระหว่างผมใช้ว่ะ ไม่ได้แต่ไม้ สวัสดีคนดูนะครับ เอาหน้าโถชินแล้ว เขาอาจจะไอ ติดนู่นติดนี่นิดหน่อย ติดแหละ100 บาทนะอันนี้เป็น100 บาทนะครับผมรางวัลที่2ครับ100 บาทรางวัลที่3ครับอย่างน้อยก็ให้เราที่เรายังคงอยู่ก็ขอให้ได้สักรางวัลหนึ่งแล้วกันพวกเราจะจำไว้ตลอด <laughs> เฮ้ยเขาก็ยังแจกนะเอ็นจริงๆเขาก็ยังแจกกิจละ500 500เลยนะทุกกิจกรรมเลยนะ แล้วก็แจกนู่นนี่นั่นให้เราด้วย เฮ้ยมันต้องคุยกับไอ้นี่โถ มันต้องคุยกับไอ้นี่ก่อนเราก็ เดี๋ยวบอทเยอะเกินโอ้โห ลงไลฟ์เปล่า ลงไลฟ์อะไรอ่ะ เหมือนเขาเอามาบัฟเอามาเล่นอยู่ในนั้นอยู่ แต่3ชื่อเนี้ยผมไม่เห็นอันนี้มันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของทีมงานแล้วกันไอของผมมาผมก็ออกไปแล้ว ไอตัวปุ๋ยเลิฟลี่อ่ะแล้วก็นี่คือเขา พูดไอว่าเอารายชื่อสุ่มเลยหรือเอาคนสู้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะเอาออกไป ไม่ได้ว่าอะไร ก็ อย่าไปคิดมากแค่ แล้วก็แบ็กซาลาตัวที่4นะครับผม No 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 เป็นของมิก อดงบไปต่อเลยเห็นปะงบสุดแค่นั้น <laughs> งบสุดแค่นั้นแหละไม่ได้ไปต่อแล้วผมอ่ะนะยืนถ่ายรูป เฮ้ยไม่ เอาตัวไปนอน <laughs> ไก่สู้เขาสวัสดีครับคุณสิสวัสดีครับ ไปครับบูเกิลตัวที่4เป็นของ ปันสุกต่อปันสุกที่ ปันสุกในฝันเดี๋ยวไปหาปันสุกในฝันต่อ ไปบอท เหี้ย งงเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยก็ว่าของสอง แล้วครับทาง โอ้โหไอ้เหี้ย เอาไปเนี่ย แต่แรงเอาเรื่องนะ30 วิได้นะ หรอ ใครจะได้ไปครับผม100 บาทคนสุดท้ายนะครับผม เป็นของ คุณจักรินนะครับผมแมน ไม่เปิดไม่ขึ้นวะ เนี่ยคุณเดททอยโดนเคคือซุงิโดนเห็นปะ เขาโดนอะไรวะ เออ เอาว่ะเฮีย เชฟตีกับเทมว่ะเฮีย เอาปู เสมอนะครับ1-1จังหวะนี้เหยียด W ไหม ดึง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 ตัวกูเดินตรงนี้หรอวะ ตัวกูเดินไกลเกิน หรือแว้นอยู่โบกให้ <laughs> เป็นของ ไม่สู้นะ อะไรมั่งเลยวะ เออ ไม่เห็นได้ค่ากระพงค่ากาแฟเลยเสียใจว่ะจับรางวัลก็ไม่เคยได้ เสียใจ เออไป เข้าไปในเมืองด้วยว่ะ <coughs> ให้เติมเลยดิ ตังค์ต้องใช้ว่ะ ตังค์ต้องกินต้องใช้ว่ะช่วงเนี้ย <laughs> มันไหนจะหมาอีกหนึ่งตัวไหนจะมี เฮ้ยคนเล่นซอนมาร์เยอะจังวะ คนเล่นซอนมาร์เยอะจังวะเนี่ย นี่คุณแมนจักริน ก็หมดไปแล้วครับ100 บาทก็ เราก็ยินดีกับคนที่ได้ด้วยนะครับผม ก็ติดต่อกับทีมงานนะเดี๋ยวผมแปะรายชื่อไว้ใน กลุ่มนะ <laughs> คุณสิตพร โห ไปฟาร์มมันดีกว่า หมดแล้วเราหมดแล้ว นี่ครับ เออเอาดิเอาดิโดนกู โอเคคุสึงี้เขาเดินทำอะไรวะ โอ้ยไฟกินวิงเลยว่ะไอ้เหี้ย เอาเรื่องว่ะ คนเนี้ย ได้เป็นของคุณไอเวนนะครับผม